สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญคือเหรียญอะไร เหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ เหรียญที่เราใช้ในระบบหมุนเวียนนี่แหละครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนปีพศต่างๆ ที่ผลิตน้อยนะครับ อันนี้ก็คือทางช่องผมรับซื้อ แต่ว่าไม่ได้รับซื้อทุกปีพศนะครับ หลายๆท่านยังไม่เข้าใจนะครับ อยากให้ดูเนื้อหาในคลิปให้เข้าใจนะครับ แล้วก็ท่านไปค้นหามานะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเหรียญที่รับซื้อนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญหายากอีกชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ก็คือ คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ส่งมาขายนะครับ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ ราคาเหรียญตัวนี้ ตกลงราคาซื้อขายกันในราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เหรียญในซองนี้ หนึ่ง บาทนะครับ พี่เขาส่งมาแค่ หนึ่ง บาท ผมจะต้องโอนกลับไปให้พี่เขา สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็เดี๋ยวผมช่วยค่าจัดส่งพี่เขา สามสิบ บาทนะครับ พี่เขาส่งแฟลตมา ผมไม่แน่ใจว่ากี่บาท แต่ไม่น่าจะถึง สามสิบ นะครับ ก็คือเอ่อเป็นเหรียญที่ผมอยากได้ด้วยนะครับ ก็เลยเออเดี๋ยวช่วยค่าจัดส่งนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปแล้วมีเหรียญ ตามที่ผมรับซื้อนะครับ ย้ำนะครับว่าขอให้เป็นเหรียญตามที่ทางช่องผมรับซื้อเท่านั้นนะครับ ถ้าช่องอื่นๆทำคลิป ซึ่งไม่ตรงกับที่ช่องผมรับซื้อ ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ สลานลมแปดแปดแปด นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวหนังสือไว้ตลอดจนจบคลิปนะครับ ช่องทางการติดต่อ แล้วก็สำหรับท่านที่ติดต่อทางไลน์ไม่ได้นะครับ ก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็น กลุ่ม Facebook นะครับ เพื่อนๆเข้า Facebook แล้วก็ search คำว่า SaranromCoinChannel นะครับ ก็จะขึ้นกลุ่มกลุ่มของผมนะครับ กลุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอเข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกดเข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวแกะเลยนะครับ พูดมา <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าพูดยาวเกินนะครับ <coughs> ก็มีแนะนำตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีหลายๆท่านมารับชมเป็นครั้งแรกนะครับ นี่นะครับ ในซอง นี่ เดี๋ยวมาดูซิเป็นเหรียญอะไร มีจดหมายด้วย เดี๋ยวผมขอดึงจดหมายออกก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับ <coughs> อ่า เดี๋ยวให้ดู ให้ดูเลขที่บัญชี ไม่ใช่ให้ไม่ใช่ให้ดูเลขที่บัญชี ให้ดู ธนาคารนะครับ พี่เขาให้มานะครับ อ่า อันนี้เป็นชื่อธนาคารที่ผมจะต้องโอนเงินให้พี่เขานะครับ แล้วก็ อ่า พี่เขาเขียนราคาให้ด้วยนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ก็ อ่า เหรียญหนึ่งบาทนะครับลองคิดดูครับเหรียญหนึ่งบาทอะไรที่ผมรับซื้อราคานี้นะครับ โอ้โหใส่ซองมาใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะได้แบบยังไงอะ ให้เพื่อนๆได้ดูตัวอย่างเหรียญด้วยนะครับว่าเหรียญนะมันมีอยู่จริงแล้วก็รับซื้อจริงนะครับแล้วเหรียญจริงเป็นแบบไหนนะครับ ผมยังไม่ได้เห็นด้านหน้านะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับหลายๆท่านรู้แล้วนะครับว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ก็เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ผลิตออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าที่ผมรับซื้อ จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นสภาพผ่านการใช้งานนะครับแล้วก็ล้างมานะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ เป็นเหรียญแรกนะครับผมทำช่อง YouTube มาประมาณหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ทำคลิปพระเศียรเล็กมาก็หลายครั้งนะครับก็ยังไม่มีใครส่งมาขายนะครับก็ขอขอบคุณคุณพี่ท่านนี้นะครับที่ส่งมาขายนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลนิดนึงนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่าเนี่ยครับอันนี้คือที่พี่เขาส่งส่งรูปมาให้ผมดูนะครับขอยืนยันนะครับว่า ไลน์ของผมยังติดต่อได้นะครับอันนี้ก็คือติดต่อมาทาง ไลน์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าแบบนี้ นะครับเพื่อนๆแบบเนี้ยคือขายได้แบบนี้คือเป็นแบบที่ทางช่องผมรับซื้อหลายๆท่านส่งเหรียญมาแต่ว่าเป็นเหรียญแบบปกติธรรมดานะครับ <coughs> ล่าสุด ล่าสุดบอกว่ามีหกเหรียญแล้วก็ส่งแบบนี้มาให้ผมนะครับเนี่ยส่งแบบนี้มาให้ผมนะครับแล้วบอกว่าแบบนี้ผมก็บอกว่าไม่ใช่พระเศียรเล็กนะครับ เนี่ยพระเศียรเล็กมันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เคยชี้ชี้ชี้แจงและแนะนำจุดสังเกตไปแล้วว่าพระเศียรเล็กเป็นแบบไหนนะครับ ท่านก็ยังไม่เข้าใจนะครับท่านก็บอกว่ามีการต่อว่าผมบอกว่าทำคลิปออกมาแล้วไม่รับซื้อ นะครับ ทำคลิปออกมาแล้วไม่รับซื้อแต่ท่านไม่ได้ดูที่เหรียญที่ท่านส่งมาว่าเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เหรียญของผมที่ผมซื้อมาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับคลิปนี้ เข้ามาดูแล้วก็อยากให้ได้ความรู้เลยนะครับเนี่ยพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับอันนี้คือเหรียญของผม แล้วก็อันนี้ได้มาอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่พี่เขาส่งมาขายเห็นไหมครับ ลักษณะ ถ้าสังเกตจะรู้ว่าแตกต่างกันนะครับ ถ้าสังเกตนะครับอันนี้ก็อยู่ในเมาส์แบบนี้นะครับ ซึ่งก็ใส่เมาส์มาอย่างดีก็ผมก็ขออนุญาตไม่แกะออกนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือขายได้นะครับและแบบนี้ก็คือขายไม่ได้นะครับที่เพื่อนๆส่งมาส่วนใหญ่อะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ <laughs> เกือบทั้งหมดนะครับเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าแบบเนี้ย เหรียญเนี้ยผมซื้อ สองพันห้าร้อย นะครับราคารับซื้อที่ผมเคยประกาศรับซื้อนะครับก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กแบบเนี้ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเหรียญเนี่ย สองพันห้าร้อย นะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจดจำดูนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะครับ ดูง่ายๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูที่ตัว ตัวหนังสือนะครับ ความคมชัด อันนี้ก็คือเป็นพระเศียรใหญ่นะครับ อันนี้คือพระเศียรเล็ก <coughs> เพื่อนๆดูความคมชัดนะครับ สังเกตที่ตัวดอเด็กเห็นไหมครับ ดอเด็ก ดอเด็กของพระเศียรเล็ก ดอเด็ก คอจะสั้นเห็นไหมครับ เนี่ยดอเด็กคอจะสั้น จะมีพื้นที่ด้านในค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวหนังสือก็จะคมชัดกว่าบล็อกธรรมดาเห็นไหมครับ อ่ะผมนิ่งให้ดู นะครับ พระพักเห็นไหมครับ จะเรียวเล็กกว่านะครับ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่สังเกตก็คือ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ขออนุญาตใช้คำ ไม่ใช้คำราชาศัพท์นะครับ ผมนึกไม่ออกจริงๆนะครับ เนี่ยชายเสื้อนะครับ กับท้ายทอยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาก็คือจะชิดนะครับ ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรเล็กจะห่างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ย แต่ส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆส่งมาคือเป็นแบบนี้ นะครับ คือแบบที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับเพื่อนๆ อยากให้เข้าใจ เพื่อนๆดูหน้าปกคลิป แล้วก็ กดเข้ามาดูคลิปสักนิดนึงนะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับท่านเองนะครับ เป็นประโยชน์ยังไงนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าที่ผมรับซื้อแบบไหน ลดการโต้เถียงกันนะครับ การโต้เถียงคือท่านส่งมาแล้วผมไม่ได้รับซื้อท่านส่งแบบนี้มา แล้วก็ผมอธิบายแล้วท่านก็ไม่ยอมรับนะครับ จน <laughs> จนผลสุดท้ายผมก็ต้องบล็อกนะครับ เพราะว่าคุยไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ ผม ต้องขออภัย ผมต้องขอบอกว่าผม ค่อนข้างจะเสียเวลา เป็นอย่างสูงเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งผมก็ ถ้าเข้าใจอ่ะ เวลามากเท่าไหร่ผมก็อธิบายได้นะครับ แต่คืออันนี้ไม่เข้าใจ ซึ่งผมขอเอาเวลาตรงนั้น ที่มาเถียงกับท่าน ซึ่งท่านก็จะขายให้ได้อ่ะ ท่านจะขายแบบนี้ให้ได้อ่ะ <laughs> ซึ่งมันไม่ตรงกับที่ผมรับซื้อนะครับ ผมขอบล็อก แล้วก็ผมขออนุญาตไปให้คำแนะนำกับท่านอื่น ที่เปิดใจรับฟังดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือที่ คุณพี่จากจังหวัดนครปฐมนะครับ ส่งมาขายเนี่ยนะครับเพื่อนๆคุยกันไม่กี่บรรทัดนะครับ เราเข้าใจกันนะครับ เพราะว่าเหรียญมันใช่นะครับ พี่เขาส่งรูปมาให้ดู เขาบอกว่ามีพระเศียรเล็ก ผมก็แจ้งราคาไปนะครับ พี่เขาโอเค ผมก็แจ้งที่อยู่ให้ พี่เขาส่งมาเนี่ยเดี๋ยวบันทึกคลิปเสร็จ ผมก็โอนเงินให้พี่เขา เลขที่บัญชีพี่เขาก็ส่งมาแล้วนะครับ มันไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าถ้าเพื่อนๆมีเหรียญตามที่ผมรับซื้อ นะครับ การซื้อขายมันไม่ได้ยากเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับ อันนี้ผมยืนยัน อันนี้นครปฐมส่งมาสุราษฎร์ก็ขายได้นะครับ ผมมีสมาชิกมี เพื่อนๆจากเชียงใหม่เชียงรายส่งมาขายผมบ่อยๆนะครับระยะทางห่างไกลกันเป็นเป็นพันกิโลอ่ะ นะครับเราไม่ต้องเดินทางมาที่ร้านนะครับมีหลายๆท่านถามที่อยู่ร้านแล้วจะเดินทางมาทั้งๆที่เหรียญก็ไม่ส่งมาให้ผมดูผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าท่านมาหาผมอ่ะท่านเสียเวลาเปล่าๆมีโอกาสที่จะต้องขนเหรียญกลับไป นะครับ ช่องทางที่ดีที่สุด คือส่งรูปมาให้ผมดูทางไลน์ก่อนนะครับจะไม่เสียเวลาแล้วก็ถ้ามีเหรียญมูลค่าที่แบบ ค่อนข้างสูงอยากจะเดินทางมาก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อเพื่ออะไร เพื่อท่านจะได้ไม่เสียเวลาเราอยู่คนละจังหวัดกันแต่ว่าง่ายที่สุดเลย คือส่งมาขาย นะครับ <laughs> ส่งมาขายดีกว่านะครับเนี่ยเหมือนเหมือนคุณพี่ท่านนี้เดี๋ยวก็รอเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ คือมันไม่ยุ่งยากนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับน่าจะล้างมานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแล้วก็ ขอยืนยันนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญแบบที่ผมรับซื้อ แล้ว ราคาโอเคทั้งสองฝ่ายก็คือซื้อนะครับการซื้อมันมีแค่นี้นะครับหนึ่งมีเหรียญตามที่ทางช่องรับซื้อสอง ราคาพอใจแค่นั้นก็ขายได้นะครับ ถ้ามีเหรียญตามที่ทางช่องรับซื้อแต่ว่าราคาผมให้ไปหรือเสนอไปมันต่ำเกินไปอันนั้นก็คือเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งซึ่งก็อยู่ที่ความพอใจของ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 สมาชิกแต่ละท่านด้วยนะครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้านะครับ มีจริงนะครับมีจริงนะครับใครมีเหรียญแบบนี้เยอะๆเนี่ย ใครมีเหรียญแบบนี้เยอะๆลองลองสังเกตดูนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับถ้าแบบนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรใหญ่แบบนี้ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมซื้อพระเศียรเล็กนะครับ นะครับผม ผม อยากให้ท่านดูคลิปจริงๆนะครับผมอธิบายไว้ในคลิปหมดแล้วนะครับ ก็ดูคลิปเข้าใจกว่าที่ผมพิมพ์อธิบายในไลน์นะครับดูคลิปทั้งเห็นภาพทั้งมีคำอธิบายนะครับผมอยากให้ดูคลิปนะครับ ผมอยากซื้อเหรียญจริงๆ นะครับผมไม่ได้อยากให้ท่านดูคลิปเพื่อผมจะเอายอดวิวผมอยากให้ท่านดูคลิปดูคลิปเพื่ออยากจะให้ท่านเข้าใจนะครับอยากจะให้เข้าใจผมพยายามอธิบายให้ชัดเจนที่สุดนะครับอยากให้ดูแล้วเข้าใจนะครับผมจะได้ ซื้อเหรียญของท่านนะครับท่านจะได้หาเหรียญแล้วก็ส่งมาขายผมนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะ เป็นที่เข้าใจกันนะครับก็อยากให้เข้าใจกันจริงๆนะครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ได้มาอีกแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้ก่อนนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ